ในช่วงสอบ Admission เป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยเอกชนแข่งขันกันมากมาย เพื่อดึงเด็กที่กำลังมองหาทางเลือกในการศึกษาต่อเข้ามาสมัครที่มหาวิทยาลัยของตัวเอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยแห่งความคิดสร้างสรรค์ จึงต้องการให้ความคิดสร้างสรรค์มาสร้างความแตกต่างในการแข่งขันครั้งนี้ และด้วย insight ของเด็กๆในช่วงนั้น ที่มักจะระบายความรู้สึก ความกังวลท้อแท้เกี่ยวกับการสอบ ลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเอง และหยิบสิ่งที่พวกเขาพูดกันนี้มาสะท้อนตัวตนของพวกเขาในงานของเรา เกิดเป็นไอเดีย BU Social Listening Banner ครั้งแรกในประเทศไทยที่แบนเนอร์จะดึงข้อความที่เด็กๆ ระบายความรู้สึกของตัวเอง เกี่ยวกับการสอบ Admission บนโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook และ Twitter ขึ้นมาแสดงบน Rich Media Banner 3 ชิ้น ผ่านระบบ Brand Conversion Tracking #GATPAT ของ Social Eye เฉพาะ Negative Feedback เพื่อสื่อสารกับพวกเขาแบบ Real Time Response ภายใต้คอนเซปต์อย่าให้ความกังวลทำให้คุณมองไม่เห็นอนาคต โดยเรานำแบนเนอร์ทั้ง 3 ชิ้นไปกระจายตาม Teens Community และเว็บไซต์ที่เด็กเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากการสอบ Admission ไม่ว่าจะเป็นกระปุก .com eduzone.com และเด็กดี .com เราชี้ประเด็นให้พวกเขาได้เข้าใจว่า พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องจมอยู่กับความกังวลเหล่านี้ และปล่อยให้มันมาบดบังอนาคต พร้อม Call for Action ที่ชวนพวกเขามาพบกับอนาคตที่เลือกเองได้ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ